นี่เอาคลิปเฮากัน
จ้ะ
มาเฮาเป็นดาราฟัง
นะ ไป
นี่แล้วก็ปลาหน่อย
น้ำยั่งขึ้นพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งน้ำยั่งก่อน นี่ ป๊าด น้ำไหลค่ะแม่พี่น้องล่ะ แต่ย่านไปจ้ะ อันนี้ลำน้ำยัง ป๊าด สมาไหลแห้งค่ะเน้ำขึ้น มาเบิ่งปลาบ้านพี่น้อง คันน้ำขึ้นนี่ นี่ ปลาได้บ้าน
สวายนี่บ่เนื้อมันบ่มันหลายเลย
เออ
เนื้อมันแซ่บอยู่
ปลาอีหยังจ้ะ
ปลาสวายเนี่ย
เออ
ปลางับ
เอาสดๆอยู่
แม่น เขาก็เอาขึ้นมา
เอาขึ้นมาจากนี่บ่
พุ่นจ้ะ ยกสะดุ้ง
อยู่โค้งอยู่โค้ง อยู่กลางน้ำพุ่น กลางน้ำพุ่น
ถึงสะดุ้งเพิ่น
เดี๋ยวเห็นอยู่พุ่น
โลจักร้อยละมันตัวใหญ่
โลละ 100 จ้ะ อันนี้ 5 โลกว่า 500 เอาเดี๋ยวลดให้แม่อยากได้บ่
ไปคิดน้ำหาโล
หมกแซ่บ แซ่บ เพิ่นว่า มีเขาเจ้าเอาไปหมก
ของมันเป็นตาแซ่บ ลาบก็สุดยอด
ลาบก็
เฮ็ดจั่งใดล่ะ สิบ่ได้เฮ็ดมาเบิดหมู่แซ่บ
จังสิกินเบิด
เอาตู้ไว้ให้กินมื้อนั้น
สั่งก็ไปปั่นไว้เฮียนละ
หมกใส่ใบตองก็แซ่บเด้อ เคยกินแล้ว
คนเฮ็ดกินเป็นก็แซ่บคือว่าล่ะ คนบ่มักก็บ่แซ่บ แล้วแต่คนมัก แม่น
หมกหม้อ หมกใบตองเนาะ
แม่น
แม่น หมกใบตอง
ใส่หัวฉิงไคนั่นได้หลายหอมๆ
ใส่
สดแท้แน่นอน อันจังซี่ขายจังใดล่ะจ้าบัดนี้
นี่โล 60 จ้ะ
นั่นดิ
อันนี้ 20 เหลือหลายอยู่ใน
คือว่าอยากได้ปลาน้อยเอาตัวนี้
มีหลายอยู่ในแม่ อยู่ในถุง เฮ็ดปลาแดกก็มีใหญ่กว่านี้จักหน่อย โลละ 20 คันเหมาอันโล มันมีใหญ่กว่านี้จักหน่อย เบิ่งบ่
ปลาหยังนั่นแหม
แม่เบิ่งบ่
อยู่ไสจ้ะ
ใหญ่กว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวหนูไปเอามาให้เบิ่ง
เดี๋ยวไม่เป็นเบิ่ง
ว่าจะได้บ่มีหยังเลย เอามาขายอยู่แล้ว พอดีเพิ่งย้ายมา มันแดด
อ๋อ โอ้ เพิ่นอยู่ฝั่งนั่น
ที่อยู่ฝั่งนั้นมันแดด
อ๋อ เพิ่นเลยย้ายมา
อยู่พี่
นั่นผู้เพิ่นสิมาเอาปลาใหญ่นั่น
<laughs>
มาเอาจ้า มาเอาปลาใหญ่ ดิ้นงาบๆอยู่
สดๆอยู่เนาะ อันนี้ปลาธรรมชาติ บ่แม่นปลาเลี้ยงเนาะ
ปลาธรรมชาติ ปลา
เจ้าอยากได้ปลาหยังซั่น ย้อนบ่ได้ปลาน้อย
ปลาอีก ปลานวล
อ๋อ อ๋อ ปลาที่เคยซื้อ
ปลานาง
อันนี้มันปลาขาวน้อยเนาะ
ก้างหลาย
น้อยซ้ำนี่แม่
โอ้
เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดปลาร้า ปลาแดก
เนื้ออ่อน
ปลาใหม่ๆ
อันนี้เป็นปลาขาวเนาะ
แต่ปลาขาวน้อย ไปเฮ็ดปลาร้าปลาแดก อันนี้ไปหมกไปเฮ็ดหยังก็ได้
เห็นตัวว่านเด้เนาะ ผู้มาถ่ายรูป
ผู้ว่าน 13
ว่าน 14 โล 3 โล
ปลาหยังจ้ะ
ปลาโอ้ใหญ่ โอ้โห
โอ้ แม่นปลากระโห้เนาะ ตัวใหญ่เนาะ
โอ้ย โอ้ บ่ขึ้นหาปลา เอามาใส่กะละมังนี่เต้นกะละมังกิน
มาเขาเจ้าซื้อเหมาไปเลยบ่คะ
ค่ะ เพิ่นก็เหมาไปเลย
นี่มันใกล้สิเบิดแล้ว อันที่จริงปลามันหลายกว่านี้อยู่
มีแต่ปลาน้อยเนาะ
ปลาใหญ่ ปลานี่ล่ะ ปลาสร้อย ปลาคุ้มนี่ล่ะ มันมีหลายกว่านี้ ก็ขายไปนำแน่ก็เบิดไป เพิ่นก็เอาขึ้นมาเนาะ
จังใด สรุปว่าจั่งใด
เอาบ่
ว่าเอา
เอานี่ไปปิ้งบ่ จะเอานั่นไปหมก
ไป
คิดก่อนครับ
คิดก่อน
ครับผม
จ้ะ ไป ไปดอกแม่ค้า มันตัวน้อยโพดพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ซื้อซ้ำ ไป